ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงชะตาของท่านในเดือนพฤษภาคม เดือนที่นะครับดาวไปอยู่ในเรือนอริสองดวง คืออังคารและราหู แล้วก็ดาวไปอยู่ในเรือนมรณะอีก5ดวงอาทิตย์พุธพฤหัสศุกร์ มนุษย์อยู่ นะซินแสหมิงพยากรณ์ให้ชาวลัคนาราศีตุลแบบนี้ว่า จริงๆแล้วในเดือนพฤษภาคมนั้น นะครับเห็นดาวอยู่อริมรณะเนี่ยแต่ชะตาคุณยังมีความสำเร็จดีนะ ในเรื่องของงาน นะครับมีความสำเร็จแต่เหนื่อยโคตร นะครับแล้วดูเหมือนกับจะต้องมีเรื่องจะต้องตัดสินใจในเรื่องของงานอยู่ พอสมควร ดาวพุธย้ายในวันที่ 7 พฤษภาคม ถัดมาก็เป็นดาวอาทิตย์ย้าย 14 พฤษภาคม แล้วก็ดาวศุกร์ดูเหมือนจะย้ายวันที่ 21 พฤษภาคมนะถ้าซินแสหมิงจำไม่ผิด ดาวที่มีการขยับย้ายแบบนี้ ส่งผลดี นะครับให้กับชาวลัคนาราศีตุลในแง่ที่ว่าดาวเจ้าตัวเนี่ยถึงแม้ว่าไปเป็นมรณะแต่ก็เป็นเกษตราธิบดี อยู่กับดาวพฤหัสคู่ทรัพย์สินอยู่กับดาวพุธคู่ธาตุน้ำอยู่กับดาวอาทิตย์คู่สมพล แต่บังเอิญมันอยู่ในเรือนมรณะฉะนั้นผมแนะเลยนะชาวลัคนาราศีตุล หาโอกาสเดินทางบ้าง นะครับจะคิดว่าเป็นการแก้เคล็ดก็ได้นะฮะหรือใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วก็เหมาะกับดวงช่วงนี้แหละ นะครับแต่ก็ต้องระวังสุขภาพไว้ด้วยนะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 งานยังมีความสำเร็จดีอยู่แต่ก็มีเรื่องต้องตัดสินใจในเรื่องงานหลายอย่าง นะครับแล้วพอวันที่ 6 จนถึงวันที่ 10 ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีไอเดียความคิดใหม่ๆเข้ามานะ มีไอเดีย มีความคิดใหม่ๆเข้ามาใครที่กำลังอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ช่วงนี้ไอเดียกำลังบรรเจิดเลยแต่อยู่ที่ว่าเราจะหยิบยกเอามาทำเป็นรูปธรรมได้มากน้อยแค่ไหน พอวันที่11จนถึง15 16ถึง20ช่วงนี้งานขยับดีตลอด มีความสำเร็จในเรื่องของงานมีความก้าวหน้างานที่ทำแบบรวมกลุ่มเป็นทีมก็มักจะได้รับความสำเร็จดี นะครับแล้วก็ ช่วง21จนถึง25ช่วงนี้จะจุกจิกเรื่องบริวารนิดนึง ใครที่ ทำงานต้องใช้บริวารเยอะๆ หรือกำลังจะมีความคิดเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องของบริวารก็จุกจิกหน่อยช่วงเนี้ย นะครับหรือบริวารที่ช่วยงานเราอยู่มักจะนำพาเรื่องเดือดร้อนมาให้ก็ดูให้ดีแล้วกัน แล้วพอ26จนถึง31พฤษภาคมช่วงนั้นเป็นช่วงแห่งการเจรจาในเรื่องการเงินการทองโดยตลอด ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุล อย่างไรก็ดีนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินมันไปโคจรอยู่ในเรือนเขาเรียกเรือนอริ รายได้ที่ได้มาหาได้มานะครับก็มีอันต้องใช้จ่ายออกไปค่อนข้างจะมาก นะแล้วก็ดาวเจ้าเรือน นะครับการเงินเนี่ยไปอยู่กับดาวราหูมันเป็นคู่ธาตุลมก็จริงแต่ก็อยู่ในเรือนอริอย่าไปเสียรู้มิจฉาชีพนะ หรือถ้าใครมาชักจูงอะไรทั้งที่ไม่ได้สนิทกันมากแล้วเราก็ไม่ได้ไว้ใจให้เชื่อสัญชาตญาณลางสังหรณ์ตัวเองอย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องโดยเด็ดขาด เข้าใจไหมนะครับแล้วก็เดือนนี้ระวังสุขภาพหน่อยนะดาวอังคารกับดาวมฤตยูทำมุมปลายหอกอยู่กับลัคนาราศีตุลระวังสุขภาพนิดหนึ่ง นะครับ ส่วนนะครับส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีตุลมีความรู้สึกปริวิตกกังวลไม่สบายใจระแวงอะไรอยู่ลึกๆโดยตลอด นะครับคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วรู้สึกกังวลใจกังวลกระวายใจยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก นะครับนะมีความกังวลใจระแวงระวังอะไรก็ไม่รู้มีเป็นความรู้สึกอื่นๆในจิตใจนั่นแหละ แต่ก็ดีกว่าตอนที่อังคารไปร่วมอยู่กับเสาร์นะย้ำว่าดีกว่าแต่ก็ นั่นแหละนะครับมันก็ยังมีความรู้สึกอย่างที่ผมบอกอยู่เป็นความกังวลใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยปลอดโปร่งนัก นะครับส่วนคนที่ยังโสดนะช่วงเดือนนี้อย่าเพิ่งไปชอบใครเลย นะครับหรือถ้าเกิดไปชอบไปแล้วก็ดูให้ดีแล้วกันกลัวว่าจะไปต้องไปเจอกับความรักที่เปิดเผยไม่ได้ไม่เท่าไหร่มันเหมือนกับมันไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควรน่ะยังไงก็ดูให้ดีหน่อยก็แล้วกัน นะนี่แหละครับคือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีตุลกับดวงชะตาในเดือนพฤษภาคม 2567 นะเดือนที่ดาวเจ้าตัวไปเป็น เกษตราธิบดีแต่ก็เป็นอยู่ในเรือนมรณะด้วย นะครับเนี่ยดาวมัน บอกไว้ชัดเจนมากเลยชะตาชีวิตอาจจะต้องเดินทางไปไหนเรื่องงานอะไรสักอย่างหนึ่งถี่ขึ้นบ่อยขึ้นแน่ๆนะครับยังไงก็แล้วแต่นะซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีนะครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด ศาสตร์แห่งการอ่านโหงวเฮ้งบนใบหน้าและดวงชะตาส่วนตัว บริการพิเศษจากสำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ออกแบบโลโก้ ออกแบบลายเซ็น ตั้งชื่อบริษัท ชื่อบุคคล และยังมีเบอร์มงคล เบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจจำนวนมาก สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Line Official ID @masterming6666 ขอให้ FC ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ